การ blend สีให้เนียนเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคกัน โดยเทคนิคนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ปากกานะครับ ใช้เมาส์ปกติก็สามารถทำได้เนาะ โดยเราแค่ลากไปตามขอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสีมันก็จะค่อยๆเนียนเข้าไปหากันเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา blend สีกันดีกว่าครับ การ blend สีนะครับ จริงๆมันมีหลายแบบเลย มันมีตั้งแต่การดูดสีข้างเคียงมาแล้วค่อยๆระบาย หรือการใช้ brush mixer นะครับ หรือการใช้ smudge หรือว่าใช้นิ้วถูกันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะ ในคลิปนี้พี่อาจจะมีการพูดผิดบ้าง พูดตะกุกตะกักบ้างนะครับ เพราะพี่ไม่มีบทเนาะ พี่ก็อยากที่จะพูดเป็น feel แบบสบายๆนะครับ โอเค พี่ขอซูมเข้ามาก่อน ปึ๊บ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  แล้วก็ครั้งนี้พี่จะทำให้ดูในส่วนของการดูดสีข้างเคียงมา แล้วก็ค่อยๆระบาย หรือว่าเป็นเทคนิคมาตรฐานเริ่มต้นนะครับ พี่ขอ duplicate layer ขึ้นมาก่อน เลือก brush แล้วก็เลือกของพี่อยากที่จะระบายแล้วก็ไม่เห็นตัวรอยแปรงอ่ะ พี่ก็เลือกเป็น soft round นะครับ หรือว่าเป็น brush หัวฟุ้งนั่นแหละ เลือกเสร็จปุ๊บ ใหญ่ไปนิดนึงเนาะ ลดลงสักประมาณนี้ละกัน แล้วก็ดูสีข้างเคียงนะครับ อันนี้ แล้วก็ทำการระบายตอนระบายแล้วก็กดเบาๆนะครับ แบบนี้เบาๆเบาๆไล่ตามขอบไปนะครับ ไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นเหมือนพี่ไหมที่ว่าเวลาลงสีไปด้วยพูดไปด้วย มันจะรู้สึกว่าลงสียากขึ้น มันจะแบบติดๆกึ้งกึกงักงักอะไรประมาณนั้นน่ะปึ๊บตรงนี้พี่อยากให้เป็นแสงนะครับ แล้วก็ใส่ดูดตรงสีอ่อนแล้วก็ระบายเบาๆดูดแล้วก็ระบายเบาๆเกลี่ยให้มันเข้ากันนะครับอ่ะแบบนี้ตรงนี้เกลี่ยนิดอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการดูดสีข้างเคียง แล้วก็ทำการระบาย ต่อมานะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือ brush mixer นะครับ ขอ duplicate layer ขึ้นมาใหม่ โอเค brush mixer นะครับ พี่คลิกที่ตรง brush แล้วก็เลือกเป็น mixer brush แล้วก็มาที่ตรง ถ้าเกิดคนไหนที่หา mixer brush ไม่เจอนะครับ ให้ลองมาดูที่นี่นะ edit แล้วก็ preference นะครับ เอ้ย มาที่ตรง toolbar toolbar edit แล้วก็มาที่ toolbar แบบนี้ เราจะเห็นนะครับ มันจะมี extra tool อยู่ บางทีเนี่ย brush mixer เรายังไม่ได้คลิกและลากเข้ามาใส่ในส่วนของ toolbar ที่เราจะใช้งานเนอะก็คลิกแล้วก็ลากมาใส่ด้วย ในส่วนของ Photoshop ที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าหน่อยนะครับ มันอาจจะไม่มี Mixer Brush มาให้นะ แต่ว่าถ้าเป็น Photoshop ที่มันค่อนข้างใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย มันจะมี Mixer Brush มาให้แล้ว แต่ว่าพี่จำไม่ได้ว่ามันเริ่มให้ตั้งแต่เวอร์ชั่นไหนนะครับ โอเค เหมือนการดูดสีข้างเคียง แล้วก็ทำการระบายนะครับ ส่วนตัวในการ mix สีเนี่ยพี่จะชอบใช้ Mixer Brush มากกว่า จริงๆ มันชื่อว่า Brush Mixer เอ๊ะหรือ Mixer Brush วะ แน่พูดไปพูดมางง ชื่อจริงๆ มันคือ Mixer Brush นะครับ พี่ชอบแบบพูดสลับไปสลับมา ขอโทษด้วย โอเค เมื่อกี้ดูสีข้างเคียงมาแล้วนะ ส่วนตัวพี่ชอบใช้นี้มากกว่าใช้เป็นเทคนิคแบบมาตรฐานที่เคยใช้สมัยก่อนนะครับ คือดูสีข้างเคียงแล้วก็ค่อยๆระบายไง พี่ชอบอันนี้มากกว่า เพราะมันจะถูๆได้เลย งานมันจะเร็ว อันเนี้ยพี่กดแบบกดแรงอยู่นะ แล้วก็ถูเนี่ย ถูไปถูมา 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 ถูไปถูไปถูมา ถูไปถูมา เสร็จแล้ว เรียบร้อย เนี่ย ถูไปถูมา เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของ Mixer Brush อ่าโอเค พูดถูกสักทีนะครับ โดยตามปกติการตั้งค่า Mix Brush ของพี่เนี่ย ก็จะตั้งค่าตามด้านบนเนอะคือ Wet หนึ่งร้อย Load หนึ่ง Mix ห้าสิบ Flow ยี่สิบ อันนี้สำหรับใช้ในการ blend สีเข้าหากันแบบนี้นะครับ การตั้งค่าในส่วนของแต่ละอันเนี่ยว่าอะไรคืออะไรเนี่ย พี่เคยมีการพูดอธิบายไปแล้วในคลิปของสอนการลงสีเสื้อนะครับ ก็สามารถไปดูตรงด้านหลังได้ แต่ถ้าเกิดน้องคนไหนอยากจะให้เจาะลึกในส่วนของ Mixer Brush ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนอะถ้าเกิด หลายคนสงสัยเหมือนเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะมาทำเป็นคลิปให้ละกันเนอะโอเค เรียบร้อยนะครับในส่วนของ Mixer Brush โอเค พูดถูกสักที ต่อมานะครับในส่วนของ Smudge หรือในส่วนของนิ้วถูนี่แหละ ไม่รู้พี่ออกเสียงถูกไหม แต่พี่เรียกมันว่า Smudge นะครับ เพราะตามปกติคุยกับเพื่อนพี่ก็เรียกว่าเป็น บัตรนิ้วถูนะครับ จริงๆ เออ นั่นแหละ ชอบเรียกว่านิ้วถูมากกว่า ปึ๊บ นิ้วถูนะครับ แล้วก็ด้านบนตามปกติเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยเนาะ แล้วเราเลือกตัว นิ้วถูเข้ามาเนี่ย ค่าด้านบนมันจะเป็นอยู่ที่หนึ่งร้อยแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดเราจะเกลี่ยสีเข้าหากันเนี่ย แล้วเราลากเข้ามาแบบนี้ เรียบร้อยเละ ต่อให้กดบางๆยังไงมันก็เป็นแบบนี้ มันก็จะแบบเละๆอ่ะ เอามาเกลี่ยสียากนะครับ เราต้องตั้งค่ามันก่อนนะครับ วิธีการตั้งค่าของมันเลยเนี่ย ส่วนใหญ่พี่จะเลือกตรงด้านบนเลยคือ soft round นะครับ ถ้าเกิดใครมันไม่มีชื่อเหมือนพี่ว่ะ ให้มาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ให้มันโชว์แบบ brush name อ่ะ แกชื่ออะไรก็แสดงชื่อออกมาเนอะ พี่ก็จะให้มันมี brush name ด้วยนะครับ อันนี้ติ๊กจึ๊ก อ่า เราจะได้เห็นว่า brush มันชื่ออะไร จะได้เลือกได้เหมือนเหมือนกันเนอะ อันนี้พี่ก็เลือกเป็น soft round จึ๊ก แล้วก็มาตั้งค่าที่ตรง brush setting นะครับ หากของใครไม่ได้เปิด brush setting ไว้ ก็เปิด brush setting ด้วย มาที่ตรงเมนู Windows แล้วก็เปิด brush setting ขึ้นมา ตรงนี้นะครับ พอเราเลือก soft round เสร็จแล้วเนี่ย พี่ก็เลือกในส่วนของ brush tip shape คลิกที่ตรงชื่อได้เลย จึ๊กแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ spacing หรือความห่างนะครับ พี่ตบลงมาเหลือหนึ่งเลย ให้ spacing มันน้อยๆเข้าไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ พี่เลือกตรง shape dynamic คลิกที่ชื่อมันก็ได้ เลือกไว้งั้นแหละนะครับ ยังไม่ตั้งค่าอะไร เผื่อในอนาคตเราอยากที่จะตั้งค่าในส่วนของ Control ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกว่าเอ้ยให้มันมีแรงกดตามเมาส์ปากกานะ เราก็สามารถมาตั้งได้ แต่ว่าอันนี้ของพี่เนี่ยพี่ตั้งค่าเป็น off ไปเลย ก็คือเราใช้ในส่วนของเมาส์ปกติหรือบางคนเรียกว่าเมาส์หนูก็มาถูไถๆได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาพี่ก็เลือกในส่วนของ scattering ตรงนี้คลิกที่ชื่อได้เลยนะ ถ้าเกิดเราติ๊กเฉพาะด้านหน้าแบบนี้บางทีมันไม่เปลี่ยนโหมดไปนะครับ คลิกที่ชื่อไปเลยแบบนี้ดีกว่า เราก็มาตั้งค่าในส่วนของ scattering ตรงนี้คือค่าความกระจาย พี่เอากระจายสักประมาณ สามสิบ ดาวกระจาย สังเกตตรงขอบนะครับ มันจะไม่ไม่แบบเรียบเนียนเหมือนเหมือนเดิมแล้วอ่ะ อ่า ขอบก็จะมีการขยับขึ้นลงเล็กน้อย ถ้าเกิดใครลองปัดตัวนิ้วถูแล้วรู้สึกว่าตัวขอบที่ได้อยากให้มันกระจายมากกว่านี้ หรืออะไรเราก็มาตั้งค่าตรงนี้นะ ต่อมาในส่วนของ transfer นะครับ ติ๊กเอาไว้ด้วย แบบนี้พี่ปรับค่าตรงนี้เอาไว้นะครับ สังเกตตรงขอบนะ ตัดเวลาเราปรับค่าความฟุ้งความอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้พี่ตั้งค่าไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ แบบนี้ แล้วก็อย่าลืมดูตรง smoothing ให้ติ๊กเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองปัดดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองปัดแล้วเราชอบเนี่ย ก็มาติ๊กที่ตรงบวก แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยว่าเออเราอยากได้ชื่ออะไรเราก็ตั้งไปนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองใช้ดู ถูไปเลย อันนี้เราใช้เป็นเมาส์ปกติก็ยังได้นะป๊าบ สังเกตว่าเวลาพี่ถูไปปุ๊บอย่างเงี้ย สีมัน หืมมันจัดจ้านในย่านนี้นะครับ มันเกลี่ยแรงเกินไป เพราะว่าเมื่อกี้พี่ลืมตั้งค่าไปอย่างหนึ่งแหละ ก่อนกดบวกอ่ะ ก็คือในส่วนของอ่าค่า strength นะครับ ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย ปรับให้เหลือแค่ สิบ ก็พอเนอะสิบ หรือ ยี่สิบ ก็ได้ แล้วก็ลองถูใหม่นะครับ ถ้าใครเผลอเซฟไปแล้ว กดเซฟตรงนี้ใหม่อีกทีนะ ตกกดตรงเลขบวกอีกที แล้วก็เนี่ยระบายลงไปเลยชึบเนี่ยเห็นไหม ค่าความฟุ้งมันก็จะไม่ฟุ้งมากนะครับ ไม่เท่ากับรอบแรก มันก็จะดูเนียนๆสวยๆ แถมข้อดีคือมันใช้กับเมาส์ปกติก็ได้ มันก็เนียนๆไปอ้อพี่ลืมบอกนิดนึง ถ้าเกิดของใครปัดแล้วมันกินผมกิน layer อื่นอ่ะ คือมันมีการดูดสีจาก layer อื่นมาใช้ด้วยนะครับ ก็ติ๊กเอาตรง simple all layer เอาออกไปนะครับ ก็คือเราจะไม่เอาสีของ layer อื่นมาใช้ในการเกลี่ยสีครั้งนี้นะครับ ตรงจมูกเกลี่ยนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นเงาเข้มๆ อันนี้พี่เกลี่ยเยอะไปหน่อย ตรงนี้ก็ปัดออกไป อ่า ตรงนี้ก็ปัดออกไป ให้มันเหลือเงาตรงด้านล่างเยอะหน่อย ตรงนี้พี่ก็เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ย แล้วก็เหลือเงาตรงนี้ให้มันไม่เข้มมาก เนี่ย ให้มันเห็นมันสันบ้าง ส่วนตรงนี้ก็ให้มันฟุ้งๆไปเลย แบบนี้ นี่เกลี่ยๆไปแบบนี้นะครับ อ่าสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือตอนนี้เนี่ยที่น้องเห็นพี่ปัดอย่างเงี้ยตอนนี้พี่ใช้เมาส์ปกติเลยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยใช้เมาส์ปกติได้เลยเกลี่ยแบบนี้ได้เลยนะครับมันคือข้อดีของของเทคนิคนี้ละกันโอเคอันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการตั้งค่า Smudge หากใครตั้งค่าตามก็สามารถกดบวกแล้วก็เซฟเข้าไปได้เลยเนาะวันหลังก็ไม่ต้องตั้งค่าและเวลาเกลี่ยสีก็สามารถมาดูใช้ตัวของ Smudge แล้วก็เลือกหัวแปรงได้เลย อย่างเงี้ยพอเราเซฟไปแล้วมันก็จะอยู่ตรงด้านล่างอันนี้นะครับพี่ตั้งชื่อไว้ว่า blend แบบนี้แล้วก็ ระบายลงไปได้เลยใครอยากจะใช้เทคนิคแบบผสมผสานกันทั้งสามเทคนิคก็ได้นะครับเราดูสีแล้วก็ระบายไปก่อนเพื่อให้ได้สีตามที่เราชอบเนอะเสร็จแล้วก็ใช้ brush mixer มา mix สีอีกทีหรือเราจะใช้ Smudge ในการเกลี่ยก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยใช้ brush mixer มาเกลี่ยให้มันเรียบเนียนขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคส่วนในคลิปนี้ก็หมดแล้วเนอะอย่างไรก็หากมีอะไรสงสัยนะครับมาสอบถามพี่ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพี่แบงค์ ใจดีกันได้นะครับหากชอบคลิปนี้หรือชอบเทคนิคนี้นะครับก็ขอฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับฝาก sub ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยส่วนในคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ